สวัสดีคร
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ั บ เม้าท์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีวีพูค่ะ
โชมกับพบจ้า
โอมทีวีพัง
ง่าได้
นะคะนะคะช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนะคะโซโซโน่นะคุณผู้ชมค่ะนะคะโซโซโน่ลดเร็วลงไหวต้องโซโซโน่คิดกัน2คนแม่ลูกเนี่ยแหละค่ะสูตรนำเข้าจากญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกา อ๋อนั่นก็คือคนที่คิดสูตรก็คือพี่ขวัญกับน้องต่อนะคะ มีปัญหาเรื่องน้ำหนักทั้งคู่นะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าทำยังไงก็แล้วแต่ให้ลดและปลอดภัยแล้วก็ไม่เป็นอันตรายเพราะว่าแม่ต้องทำให้ลูกทานนะคะก็คงไม่เอายาพงยาพิษใส่ให้ลูกกินอย่างแน่นอนนะฮะก็เลยไปได้ตัวสูตรนั้นมาก็คือซินไบโอติกพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกนะฮะคอยดูแลในแต่ละมื้อนะคะแล้วก็ระบบขับถ่ายในแต่ละในช่วงนะฮะช่วงเช้าช่วงเย็นก่อนนอนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าการที่ว่าเราจะกินอะไรเข้าไปบางทีมันกินเข้าไปเยอะเกินมันก็จะไปดักว่าได้แค่นี้แล้วที่เหลือก็ขับออกมาในรูปแบบของอุจจาระนะคะแต่ทีนี้เนี่ยนะคะลดยังไงให้ปลอดภัยลดยังไงให้สุขภาพดีลดยังไงให้ผอมเร็วที่สุดเนี่ยนะฮะมันมีวิธีเพราะว่าพี่เต๋าเคยไปคุยกับคุณหมอโรงพยาบาลชื่อดังเกี่ยวกับยาลดความอ้วนคุณหมอบอกเลยว่ากินยาดีขนาดไหนเต็มที่ก็4-5
อืม
โล
อืม
นะคะแต่ถ้าคุณช่วยเราออกกำลังกายไม่ว่าคุณจะกินโซโซโน่เนี่ยนะฮะคุณช่วยเราออกกำลังกายใช้สูตรเดียวกันเลยช่วยเราออกกำลังกายเดินจ็อกกิ้งล้างจานถูบ้านกวาดบ้านรดน้ำต้นไม้น้ำหนักมันจะลงเร็วจาก4โลมันจะกลายเป็น8จาก5มันจะกลายเป็น10จาก6มันจะกลายเป็น12นะฮะมันจะลงแบบฮวบฮาบฮวบฮาบแล้วมันจะไม่โยโย่ด้วยเช่นเดียวกันน้องต่อใช้สูตรนี้เลย100กว่าโล120โลเหลือ60โล นะเขาใช้สูตรเดียวกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องช่วยเราด้วยเราช่วยคุณ 70% อีก 30% คุณต้องช่วยเราด้วยนะฮะปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าน้องต่อกับพี่ขวัญเนี่ยไปตะเวนออกรายการนะคะแฉแต่เช้ารายการของพี่หนุ่มกรรชัยบอกเล่าถึงเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพที่ลดน้ำหนักได้ทั้งแม่ทั้งลูกนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้โซโซโนบอกว่าจัดโปรไปเลยอยากให้ทุกคนได้ลอง
ครับ
มันเห็นผลตั้งแต่เม็ดแรกที่ทานเลยนะฮะเราคนวิ่งเวอร์ไปหรือเปล่าเม็ดแรกจะขับถ่ายได้อย่างคล่อง
อืม อืม
คล่องรูทแววเลยนะฮะ
อืม
วันนี้มาพร้อมโปรพิเศษค่ะ
ครับเป็นโปรคืนกำไรกับคุณลูกค้านะครับซื้อ1แถม1วันนี้ราคาเพียง 1,290 บาทเท่านั้นนะฮะถ้าใครสนใจครับติดต่อได้เลยที่QR code ด้านล่างครับสแกน QR code ได้เลยหรือจะเป็น LINE @sosono Thailand รวมถึงนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย 0911199444 นั่นเองจ้า
ค่ะนะคะมีข่าวอะไรบ้างคะ
มาเริ่มต้นนะฮะ วันนี้นะครับไปดูเบสดีกว่าเบสคำสิงห์ตอบแล้วนะฮะว่าเลิกตรงๆเมื่อไหร่นะฮะ
เออ
ด้านก็ตอบกับคุณมดดำไปนะครับคุณมดดำบอกว่าชงแฟนใหม่ให้เลยลั่นกูเตือนนะเชื่อบ้างนะฮะเอางานนี้นะครับก็ถือว่า
ค่ะ อืม
หลายคนจับตาดูนะฮะแล้วก็บอกเลิกไม่เลิกเพราะยังไม่มีใครบอกว่าเลิกหรือไม่เลิกใช่ไหมจนล่าสุดเนี่ยสาวเบสพูดแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ว่าเลิกจริงๆนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่างานนี้ครับครั้งแรกที่เบสคำสิงห์เองครับโพสต์ประกาศโสดยุติรักแบบดราม่าสนั่นจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าพ่อบาสสมรักคำสิงห์ก็ออกมาฉะตรงๆในที่เราเคยนำเสนอข่าวกันไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนะฮะเรียกได้ว่าแบบไม่ยั้งกันเลยทีเดียว
ค่ะ
ล่าสุดนะฮะก็ได้มีการโพสต์คลิปนะฮะเป็นคลิปของพี่มดดำครับไปถ่ายรายการคุยแหลกแดกดึกครับ โดยได้มีการพูดคุยกับเบสพร้อมระบุข้อความว่าเมื่อตัวแม่เนี่ยมาหาแฟนให้ตัวลูกเขาว่าตั้งแคปชั่นแบบนี้นะหมายว่าตัวแม่คือคุณมดดำแล้วก็ตัวลูกคือคุณเบสเนี่ยนะฮะว่าจะเป็นยังไงไปดูกันนะฮะซึ่งในคลิปนะฮะคุณมดดำก็ถามเบสว่าครูหาแฟนให้มึงใหม่คนหนึ่งเอาไหมนะฮะแล้วก็พร้อมเหมือนอารมณ์มาแกล้งดิวทีมงานอะไรอย่างนี้นะฮะไม่อยากให้สาวเบสเนี่ยโสดแบบนี้ด้านของเบสเองเนี่ยก็ตอบว่าอย่าเพิ่งให้หนูพักก่อนคุณมดดำก็ถึงกับชี้หน้าบอกน้องว่ามึงพักจริงๆนะอย่าให้กูรู้ว่ามีแฟนใหม่นะมึงโสดไปนะกูเตือนนะเชื่อบ้าง
เออ
ทำเอาชาวเน็ตถึงกับเข้าไปคอมเมนต์สนั่นเลยบอกว่ามดดำเขาห่วงเขาถึงเตือนคงจะไม่ธรรมดาจริงๆน้องเบสหลงไว้ใจเชื่อใจนี่บอกเลยบอกบางคนบอกว่าไม่น่าเลยตรงๆนะครับบางคนบอกว่านานๆจะเห็นคุณมดดำอยู่ฝั่งผู้หญิงนะครับบางคนบอกว่าผู้ชายคนนั้นคงจะสุดจริงบางคนบอกว่ามดดำขอบอกเบสว่าเวลากูเตือนนะเชื่อบ้างแสดงว่านั่นสุดจริงๆนะครับซึ่งหนังที่นะฮะงานนี้เองนะฮะตัวอย่างรายการคุณมดดำก็ถามเบสว่าเลิกกับตงตงมานานหรือยังซึ่งเบสก็ได้ตอบว่าไม่ไม่ไม่สงกรานต์นี่แหละนะฮะคือว่าไม่นานเพิ่งเลิกกันเมื่อตอนสงกรานต์นี่แหละคุณ
ไม่นานไม่นาน เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวก็ดีกันหลังสงกรานต์
มดดำถามอีกว่าอยู่ดีๆทำไมเลิกไม่มีสาเหตุเหรอแล้วหลังจากที่พ่อบอกว่าได้มีโอกาสเคลียร์กับเขาไหมนะฮะโดยคุณเบสก็บอกว่า เนี่ยแหละได้บอกเลยว่าเราได้มีการเรียนรู้แล้วครั้งต่อไปเดี๋ยวเราจะเลือกดีๆนั่นเองนะคะ
ค่ะนะคะความรักนะลูกนะ
อืม
ยิ่งเป็นผู้หญิงเก่งเนี่ยนะคะไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างดีๆสิ่งดีๆมันจะตามเข้ามาเยอะนะคะน้องเบสเป็นคนเก่งนะลูกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
อืม
<coughs> เขาเรียกว่า ค่อยๆเลือกนะคะอย่าใจร้อนนะคะลูกนะเป็นคนสวยคนเก่งเพราะฉะนั้นมีแต่คนอยากจะได้เป็นแฟนทางนั้นแหละค่ะนะคะ
อืม อืม เอาแบบนี้เบสออกมาพูดแล้วตงตงต้องออกมาพูดมั้งไหม
ไม่พูดหรอก
เหรอเพราะอะไร
เขาไม่พูด ช่องไม่ให้พูด
เอาเหรอเขาห้ามแบบนี้เลยเหรอ
ห้ามมาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ห้ามแต่สมัยมีคนหน้าคล้าย
<laughs> โอ้ยมีคนน่าคายเหรอ
ก็ไม่ให้พูดไม่ให้พูดไม่ให้นักข่าวสัมภาษณ์เรื่องนี้ด้วย AR PR ประกบ
อ๋อ ห้ามถามเรื่องนี้เลย
AR P ห้ามถามเรื่องนี้ให้เงียบ
อืม
นะคะ ก็ ดูต่อไปค่ะนะคะวันนี้มันปัจจุบันเดี๋ยวต้องดูอนาคตต่อไปนะคะว่าคู่นี้จะเป็นยังไงต่อไปสักวันหนึ่งตงตงเขาต้องออกมาพูดแหละนะคะ
อืม เนาะ
มันจะมาเงียบๆไม่ได้
มันจะเงียบไปตลอดเลยเหรอ
มันเงียบไปตลอดคงไปไม่ได้หรอก
<laughs> มันจะเงียบไปตลอดไม่ได้เนาะ
นะคะแต่ตอนนี้เขาก็เป็นพระเอกดาวรุ่งไปแล้วนะคะ
ครับ
นะคะ เก็บสิ่งดีๆเก็บเรื่องราวดีๆไว้นะลูกนะอย่าไปเก็บในสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปจำในสิ่งที่ไม่ดีให้ลืมไปซะ
อืม
จำวันแรกที่เรารักกันจำวันแรกที่เราสัญญาซึ่งกันและกัน
อืม
ถ้าเราไปจำวันที่เราเขาไม่ดีกับเรามันก็จะทำให้เรามีแต่ทุกข์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจำแต่สิ่งดีๆที่เขาทำให้เราและเราก็จะมีความสุขนะคะทุกคำพูดเนี่ยแม่สอนโอมด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม ว่า
เก็บแต่สิ่งดีๆเก็บแต่เรื่องราวดีๆ
เออ อืม
แล้วก็สิ่งที่เขาให้ความสุขโอมเนี่ยเขาเก็บเอาไว้
เช่น
ถ่ายคลิปอะไรพวกเนี้ย
<laughs> ถ่ายคลิปอะไรไปนะ
ถ่ายคลิปเวลาผู้ชายปาร์ตี้อะไรเงี้ย
อ๋อมีความสุขใช่ไหม
มีความสุขนะคะ
อ๋อมีความสุขเออ
แต่เวลาเขาขโมยเงินอะไรเงี้ยแล้วอย่าไปคิด แล้วก็ถือว่าไม่เป็นไรให้แฟนให้แฟนได้ใช้
อ๋อ อื ม อืม
แฟนอาจจะลำบาก
เออ ให้แฟนได้ถ่ายอย่างนี้เหรอ
นะคะ มันก็แล้วแต่คนอ่ะ
เออ
<coughs> บางคนเขาก็ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องไถอ่ะบางคนก็มองว่าเขาให้ได้เขาก็ให้
เออ เออ
บางคนเขาก็มองว่าเป็นไถโอ๊ยไถกูจังเลยแต่บางคนเขาก็มองว่าแฟนลำบากก็ต้องช่วยกัน
อืม อืม อืม
มันแล้วแต่มุมมองแล้วก็บริบทที่เขายืนต่างกัน
เออ
บางคนเขาเป็นผู้ให้เขาก็จะมองว่าต้องให้เขาสงสารเขาเพราะว่าเราดูแลเขาแล้วเขามีอะไรกับเราแล้วเราก็ต้องดูแลเขา
อืม เขามีอะไรกับเรา
เอา
<laughs> ชอบคำนี้มาก
อีโอมึงจำไว้นะถ้าไม่มีอะไรกับกูแล้วจะให้กูไปนั่งจ่ายเงินกูไม่จ่ายนะจ๊ะกูบอกเลยอย่างน้อยก็ต้องมีกันประมาณ
อืม อืม
6-7 ครั้ง
<laughs> เยอะจัง
เอา ถือว่าคุ้มแล้วไง
คุ้มแล้ว
เราถือว่าโอเค อย่างเงี้ยผ่าน
เออ อืม
ไม่ใช่เขาไม่เคยมีอะไรเลยนะวันๆเจอหน้าแม่งไถแต่เงินไถแต่เงินมึงจะไปให้ทำเหี้ยอะไรล่ะอย่างนี้เขาเรียกว่าโดนปล้นนะยะ
อืม อืม โอ้โห
หยุดนะนี่คือการปล้น
เออ
นะคะแต่กินกันแล้วอะไรกันอันนี้พูดถึงโดยรวมนะคะ
ครับ
อีโอมันได้แล้วกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาครั้ง 2ครั้ง3แล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ อืม
แหมเขาขอ4-5,000ก็ให้เขาไปเถอะ
โอ้โห
เขาเปรียบเสมือนค่าเหงื่อค่าน้ำ
เอาเขาเคยก็ทำไง ตายจนตายไม่ให้เขาอย่างนั้น
อะไรนะ
จนตาย
ก็ให้ครั้งละพันไง
อ๋อ20 30พอ
อีโอม
อะไร
วันนี้มึงยังเด็กมึงก็จะบอกอุ้ยจนตายวันไหนที่มึงอายุเท่ากูอ่ะ
ทำไม
กูกลัวมึงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จะให้หนักกว่ากูอีก
ไม่ให้จ้ะ
ตอนที่กูอายุเท่ามึงกูก็พูดอย่างนี้แหละ
ไม่จ้ะไม่มีการแบบนั้น
ตอนที่กูอายุเท่ามึงกูก็พูดอย่างนี้อุ้ยไม่มีวันหรอกที่กูจะให้เพราะกูยังสาวยังสวย ยังได้เงินกูต้องขอเขาไม่ใช่เขามาขอกูวันหนึ่งที่มึง40เอาง่ายๆมึง30อ่ะแล้วมึงก็จะรู้ชะตากรรมมึง
อืม อืม ไม่รู้หรอกจะอยู่
เวลามึงไปเที่ยวอ่ะตอนมึงอายุ10 19 20อ่ะมึงก็ยังฮอตอยู่ในร้านแต่วันหนึ่งที่มึงอายุ25
อืม
26 27 28แล้ว30เนี่ย มันเป็นคนละเรื่องเลยกูบอกให้
อืม
ทุกคนจะเข้ามาไหว้มึงและเรียกมึงว่าแม่
อืม ไม่มีใครมาไหว้ผมหรอก
แม่หวัดด
ไม่มีหรีอกเพราะไปร้านไม่มีใครรู้จักไง
เวลามึงไป เนี่ยกูก็จะไปเข้าไปไหว้มึง
อะไร
ให้เด็กไปไหว้มึง
ไม่มีอ่ะ
แล้วเรียกว่าเจ๊เจ๊เหมือนที่เขาเรียกมึงใน Facebook อ่ะ
ไม่ใครวะ
ก็เพื่อนมึงเรียกมึงว่าแม่แม่แม่แล้วมึงบอกว่ามึงหยุดเรียกกูว่าแม่แล้วกูเรียกมึงว่าเจ๊อะ
อันนั้น FC รายการนะ
ใครนะ
โอ้อันนั้น FC รายการเออเขามาจากรายการ
นั่นแหละ แม่แม่แม่อีโอมโกรธใหญ่เลย
เออ ไม่ใช่เซลกันอย่างนี้ปกติอยู่แล้ว
ว้า วแม่แม่แม่อย่างนั้นแม่อย่างนู้นแม่อย่างนี้อย่าเรียกกูว่าแม่ได้ไหม
ไม่มีไม่มีกูไม่มีอะไรอย่างนั้นเลยไม่มีคำว่ากูเลย
ตอแหลตอแหลตอแหล กูก็เลยบอกว่าอุ้ยอย่าเรียกแม่สิคะให้เรียกอีโอมว่าเจ พอกูเข้าไปตอบอีโอมเงียบไม่กล้าพูดอะไร
FC รายการตอบอยู่
เจ
เออ
เรียกโอมว่าเจ
เออ
อย่าเรียกแม่นะคะเจออีโอมเรียกเจหวัดดี พูดดังๆให้ต่อหน้าผู้ชายเลย
ทำไมอ่ะ
เจโอมหวัดดี
เออ
กูอยากจะดูหน้า
ไม่เป็นไรได้ยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอ
แล้วถ้าเกิดเรียกแม่ด้วยอ่ะกระเทยเด็กโปกหัวโปกเดินมาจากสุพรรณอย่างเงี้ย แม่แม่แม่
ไม่มีเรียกเขาเรียกพี่กันหมด
ไม่เรียกแม่บางแล้วสภาพมึง40เขาเรียกมึงอาม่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 า
ก็เรียกพี่กันตั้งนานแน่
ไม่มีหรอกเรียกเจนั่นแหละเรียกเจ
อ่ะมาดูนี่ดีกว่านะฮะ
ก็มีคนหนึ่งกับพี่ม้าออนภาเขาบอกว่าทำไมพี่ม้าไม่เที่ยวผับเที่ยวเธคพี่ม้าบอกว่าเมื่อก่อนก็เที่ยวแต่มีวันหนึ่งนั่งอยู่สวยๆเลยแต่งตัวสวยทุกอย่างสวยหมดเลย
ใครอะ ทำไมอะ เออ อืม
แล้วมีเด็กนายแบบเดินมา
อืม
เรียกพี่ม้าว่า แม่หวัดดีเจ๊หวัดดี
อืม
พี่ม้าบอกกูกลับเลย <laughs> อยู่ทำไมกูไม่อยู่แล้ว
ตาย
เนาะ
อืม
เสียไหม นี่ดีนะเรียกในผับในเธคกูเนี่ยโดนหลานแท้ๆกูเนี่ย
อืม เออ
จะตบก็ตบไม่ได้
เออ
กูกำลังยืนจิกผู้ชายแล้วผู้ชายกำลังเล่นกับกูเลย
เออ
มันเดินมาข้างหลัง
ว่า
ลุงเต๋าลุงเต๋า ไม่ให้เกียรติกูเลย
จะเรียกป้าก็ไม่เรียกไง
เรียกป้าก็ไม่ได้
เออ
มึงอะหน้ากูกับหน้าพ่อมึงอะกูเด็กกับพ่อมึง20 ปีเรียกกูลุงโอ้โห
เออ อืม
อีหลานเฮีย กูนกแดกเลยวันนั้น ลุงเต๋าลุงเต๋าอ่ะ
เออ กำลังเข้าได้เข้าเข็มกับผู้ชายเลย
ผู้ชายมองอุ้ยสวยงาม
เออ อืม
มาสะกิดกูลุงเต๋าลุงเต๋า
ผู้ชายหนีเลยปะ
ฮะ
ผู้ชายหนีเลยไหม
ผู้ชายมันก็หัวเราะสิดอก
เออ
แต่กูยังไม่โดนลุงลุงยังไม่เท่าไหร่
เออ
มีเจ๊คนหนึ่ง
เออ
ไปเจอเจ้าของเครื่องสำอางรายหนึ่ง
อ่า
เออ ออ่าง
อืม
อีเจก็เรียกแล้วผู้ชายก็นั่งกันเต็มร้าน
อืม
อีเจก็กำลังอ่อย
อืม
ผู้ชายอยู่ อีเจเจ้าของร้านเรียกเฮีย
เรียกเฮียเลยเหรอ
เรียกดังด้วยอ่ะ
เออ
ชะนีจีนอ่ะ
อืม
เฮียเฮียเฮียโอ้ยวันนั้นดูรายการเฮียนะสุดยอดเลยเฮียนี่เก่งจริงเลย เฮีย เอาตีนตบหน้าเฮียเถอะ มึงพูดมาขนาดนั้นนะ
ถ้าพูดขนาดนั้นอะ
มึงเอาตีนตบหน้ากูเถอะอี
หมิ่นเกียรติเวอร์
เฮีย เรียกเฮีย เรียกเฮียได้ไหมเรียกพี่ได้ไหมเออเรียกพี่อย่างดีกว่าเนาะ
อืม
เรียกเฮีย
หมิ่นเกียรติเวอร์
เออ เฮียเฮียเฮียว่ะ
อืม
โอ้
จึกเลยนะ
ฮะ
จึกเลยนะ
จากที่แบบยิ้มหวานๆให้ผู้ชายอ่ะ
หน้าเสียเลย
แล้วผู้ชายมันก้มขำกันอ่ะ
อืม
เฮีย
เศร้าเลย
ฮะ
เศร้าเลยเจอ
ไม่ได้เศร้าอย่างเดียวกลับบ้านพร้อมนกทั้งฝูง
อะไรอะ เออ
อ่ะต่อค่ะ
มาดูนี่ดีกว่าครับเพจดังจุดประเด็นดาราท่านหนึ่งส่งเสริมให้เพื่อนเป็นชู้นะฮะมีเรื่องฉาวให้เมากันเลยนะฮะเมื่อเพจดังอย่างเจ๊มอย108ออกมาโพสต์ลอยๆแล้วถึงดาราท่านหนึ่งส่งเสริมสนับสนุนให้เพื่อนไปเป็นชู้ผิดศีลข้อ3ทำเอาชาวเน็ตแตกตื่นแล้วก็สะดุ้งกันเป็นแถวเลยนะฮะว่าเอ้ยดาราท่านนี้เป็นใครและเป็นมือที่3ใครอีกนะครับโดยเพจนะฮะมีการบอกว่าเพื่อนที่ดีคือเพื่อนที่ตักเตือนกันอย่ามามีชู้ไม่ใช่สนับสนุนส่งเสริมให้เพื่อนทำผิดศีลกาเม
ค่ะ
อย่าสงสารเพื่อนที่มันเป็นชู้คนอื่นแล้วไปโจม ตีเมียหลวงเพราะกลัวเพื่อนเครียดเลยนะฮะแต่จงเตือนเพื่อนสมควรแล้วกับสภาพที่แย่งชิงคนอื่นมา
ง่วงนอน
เพราะบาปกรรมมันมีจริงแต่ถ้ามันไม่ฟังก็ปล่อยไปตามยถากรรมมันเองจำไว้การแย่งชิงคนมีเจ้าของเนี่ยมันเป็นสุขชั่วคราวแต่มันปวดร้าวชั่วนิรันดร์นะฮะ
ค่ะ
งานนี้นะครับขาเผือกคอมเมนต์กันเป็นแถวเลยว่าเอ๊ะหมายถึงใครกันแน่งานนี้บางคนก็บอกว่าแฮชแท็กทีมเมียหลวงนะฮะบางคนบอกว่าดีนะไม่มีเพื่อนสารเลวแบบนั้นนะฮะบางคนบอกว่าจริงมากค่ะเป็นคนหนึ่งที่ไม่สนับสนุนเรื่องแบบนี้เลยโดนทุกตรงนะจ๊ะแต่แฮชแท็กทีมเมียหลวงเยอะมากเลยนะฮะ
เมื่อวานคุยกับ เมียหลวงท่านหนึ่งเป็นชั่วโมงเลย
เออ
นางไลน์มาหาก็เป็นเพื่อนพี่เต๋านั่นแหละนะคะ
ครับ
หนิงปณิตา
อืม
นางไลน์มานางบอกว่านางดูรายการ
อืม
นางบอกว่าดูรายการพี่เต๋าแล้วหนิงคลายเครียด
อืม
หนิงนั่งหัวเราะอยู่คนเดียว
อืม
ก็บอกหนิงอย่าไปคิดมากนู่นนี่นั่นนะคะเพราะว่าเราเนี่ยก็รู้จักหนิงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะหนิงก็เป็นคนที่เก่งเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะ
อืม อืม ครับ
เขาก็เล่าให้เราฟังแต่เราไม่สามารถที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังได้นะคะในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเราก็อยากจะให้สถาบันครอบครัวเนี่ยยังคงรักกัน
อืม อืม
นะคะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะทุกๆครอบครัวนะคะไม่ได้แค่ครอบครัวหนิงนะคะ
ครับ
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะถ้าเรามีลูกกับเขาแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันต่อไปนะคะผัวอาจจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยหรืออาจจะแบบว่ามีนอกจงนอกใจเราก็ต้องทำใจนะ
อืม ครับ
ทำใจไว้นะคะแล้วก็ ไม่เป็นไรนะคะยิ่งถ้าเกิดสมมุติว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับหนิงกับใครนะคะยิ่งถ้าเกิดว่าเราได้สามีที่รวยมากอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืม
เรายิ่งเอาต้องเอาหัวใจนะคะดูแลเขาให้ดีนะคะวันหนึ่งที่เขาตายไปเนี่ยสมบัติจะได้เป็นของเรา
อืม อืม มองกันไกล
มองกันไกล
เออ
ลูกเราจะได้ไม่ลำบาก
เออก็จริง
ใช่ไหม
ก็จริง
สมมุติว่าโอมเนี่ยมีผัวนะฮะมีผัวเป็นเจ้าของอะไรธุรกิจสูบซ่วม แล้วก็แบบว่าแล้วสูบซ่วมจนแบบร่ำรวย
<laughs> ร่ำรวยเออ
ร่ำรวยอย่างเงี้ยแล้วผัวไปมีเมียน้อยอย่างเงี้ย
เออ
แล้วโอมก็จับได้อย่างเงี้ย
อืม
แต่โอมเนี่ยเป็นเมียถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยโอมจะหย่าไหม
ฮะ
ฮะ
อย่า
หย่า
อย่าเลย
แต่ว่ามึงจับได้ตอนมึงอายุ50แล้วนะ
อย่า50ก็อย่า
ฮะ
อย่า
เขาหย่ามึงหรือมึงหย่าเขา
อย่าเขาเราฟ้องหย่าเลยถ้าไม่ยอมหย่า
เหรอ อ๋อเหรอคะเพอนะอีเนี่ย
เออ
กินเม็ดมั่นวันละ 1,500 เม็ดนะคะเกิดวันมั่นปี9เวลาทุ่มตรง
เออ
เหมือนอีเจ๊คนหนึ่งที่กูรู้จักอ่ะ
เออ
มานั่งข้างๆกูแล้วก็บ่นเรื่องผัวแบบ
ทำไม
เลิกกับผัวหย่ากับผัว
อืม
ทำไมอยู่กันมา20 ปีทำไมมันทิ้งหนูพี่มันทิ้งหนูทิ้งหนู
อืม
พูดอย่างเงี้ยชั่วโมงหนึ่งกูก็บอกว่ามึงหยุดพูดได้ไหม <laughs> ที่เขาทิ้งมึงมึงพูดไม่หยุดและไม่คิดจะหยุดด้วยเป็นกูกูยังรำคาญเลยกูเป็นกระเทยกูยังรำคาญเลย
เออ เออ
มึงเนี่ยนะไปทำตัวเองให้สวย
อืม อย่างนั้น
นะทำตัวเองให้สวยทำตัวเองให้มีคุณค่า
เออ
นะคะแล้วก็อยู่เชิดเชิดเฉยเฉยไม่ต้องไปตามราวีผัวไม่ต้องไปตามเช็คว่าผัวไปเอากับใคร
อืม
อยู่สวยๆนะคะใช้เงินของมันนะคะ
อืม
จริงเหรอพี่บอกจริง อยู่สวยๆไม่ใช่ไปนั่งตามส่องผัวอยู่นู่นนี่อะไรสาระ
อืม อืม
นะ แล้วนางก็ไปทำตามจริงเว้ย
อืม
นางไปทำตามคือนางก็ไปทำตัวเองให้สวยขึ้น
อืม
แล้วก็ไม่สนใจผัวแล้วนะคะแล้วก็เอาลูกเป็นที่ตั้ง
อืม ครับ
นะคะพาลูกไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แล้วก็ถ่ายรูปลูกลงกับเรามีลูก2 คน ลงไปเที่ยวเชียงใหม่ไปเที่ยวปอยเปต <laughs> ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กับลูก
อื ม อืม
ไปร้านอาหารนั่งกินกัน3 คนแม่ลูกอะไรเงี้ย
อืมอืม
สักพักผัวถามค่ะผัวเข้ามาค่ะอยู่ไหนอยู่ไหนเห็นไหมล่ะเนี่ยเห็นไหมล่ะ
อืม ไม่ต้องไปตามเขาให้เขามาตามเราดีกว่า
ใช่ตามแล้วเหนื่อยวิ่งแล้วเหนื่อยนะคะหยุดนะคะหยุดแล้วก็กลับมาดูตัวเองค่ะนะคะ
อืมครับ
ผัวถามอยู่ไหน เอาลูกไปไหนทำไมไม่มาติดต่อกลับมาเลยลูกนี่นั่นเขาบอกเอ้าฉันก็มาเที่ยวกับลูกของฉันสิ
อืมอืม อืม
เงินเธอก็เงินที่เธอมีเธอก็แบ่งมาให้ฉันแล้วฉันก็ต้องใช้ชีวิตฉันให้มีความสุข
อืม อืม
ทำไมอ่ะเธอยังไปเที่ยวกับคนนู้นคนนี้ได้เลยแต่ว่ามันก็เรื่องของเธอเธอจะไปเรื่องอะไรก็เรื่องของเขาแต่ฉันก็อยู่กับลูกฉันเนี่ย
อืม
ลูกอยากจะไปญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่างทั้งครอบครัวยกเว้นเธอนะ
อืม
ผัวไม่ยอมผัวจะไปด้วยค่ะขนาดเลิกกันไปแล้วนะคะ
อืม อืม
ไม่ได้ผมไปด้วยว่ะไม่ล่ะ ต้องทำตัวเองให้มีคุณค่านะคะเหมือนโอมอย่างเงี้ยอย่าทำตัวเองไร้ค่าเหมือนทุกวันนี้
อืม <laughs> ทุกวันนี้ไร้ค่าเหรอ
ไร้ค่าไงให้เขาซี่ฟรีอะไรอย่างเงี้ยลากขึ้นไปบนห้องแล้วก็กิน
เหรอ เออ เออ
ชายผู้ชายมันก็ไม่ได้สนใจสนอกสนใจเพราะมันได้แค่ one night stand
เออ ถ้าทำตัวให้มีคุณค่าต้องทำยังไง
เก็บความบริสุทธิ์ไว้จนอายุ80
เออ <laughs> มีคุณค่ามาก
มีคุณค่าค่ะ
80ไปเหรอ
80
โอ้
นั่งเชิดอยู่บนหอคอยงาช้าง
โอ้โห
จนกว่างาช้างจะหักลงมา
อืม
เชื่อแม่
พอ มันหักลงมาปุ๊บ
มึงก็ตายเลย
<laughs> บิดชี บิดชีไปเลยแก
พร้อมงาช้างเสียบตูด
อ๋อตอนนั้นคือหมดคุณค่าพอดี
หมดคุณค่าแล้วค่ะ
ครับ
นะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณโซโซโนนะคะอย่างที่บอกไว้นะคะซินไบโอติกพรีไบโอติกโปรไบโอติกนะ
ครับ
พี่ขวัญพี่ลมหลินกับน้องต่อเขาคิดกัน2คนนี่แหละคุณผู้ชมนะคะมันก็มีกระบองเพชรด้วยนะคะ พี่เต๋าบอกเลยนะคะลดน้ำหนักยังไงให้ปลอดภัยลดยังไงให้ลงไวๆคุณต้องเปิดใจนะคุณต้องเปิดใจเลยในการกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแต่เขาจะไม่บอกคุณ
อืม ว่า
ก็คือคุณกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโซโซโน่เนี่ยโซโซโน่เลยเนี่ยแหละค่ะโซโซโน่เนี่ยแหละค่ะนะคะ คุณต้องช่วยเขาด้วยเขาช่วยคุณ 70% อีก 30% คุณจะต้องช่วยเขาสมมุติคุณกินโซโซโน่เนี่ยน้ำหนักคุณหุ่นคุณ firm ลงมาเนี่ยนะคะลงมา4กิโลแต่ถ้าคุณออกกำลังกายช่วยโดยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้คุณจะเดินจ็อกกิ้งหรือวิ่งก็ได้หรือว่ายน้ำหรือทำงานบ้านก็ได้ มันจะลงจาก4เป็น8มันจะลงจาก4เป็น8ถ้า6มันจะลงไป12ตัวอย่างมีให้เห็นคือน้องต่อ120โลกินโซโซโน่ด้วยแล้วเขาออกกำลังกายด้วยเขาลงจาก120เหลือ60โลแล้วน้ำหนักเขาไม่โยโย่ด้วยเพราะมันออกกำลังกายนะคะมันเป็นหลักง่ายๆเลยหลักง่ายๆของสูตรพี่ขวัญกับน้องต่อเลยจนเขาเอาไปบอกต่อในรายการมดดำในรายการพี่หนุ่มกรรชัยนะคะวันนี้พี่ขวัญบอกว่าอยากให้ทุกคนได้ลองกินกันเปิดใจเปลี่ยน
อืม ครับ อืม
mindset นะคะมาทานโซโซโน่กันแล้วคุณจะทำอย่างที่พี่เต๋ากับน้องขวัญแล้วก็น้องขวัญ <laughs> พี่ขวัญกับน้องต่อบอกมันจะลงได้แบบทวีเท่าทวีคูณวันนี้มาพร้อมโปรพิเศษค่ะ
กับน้องต่อ ครับโปรคืนกำไรให้กับคุณลูกค้าครับซื้อ1แถม1วันนี้กับโซโซโนราคาเพียง 1,290 บาทโปรโมชั่นพิเศษถ้าใครสนใจรีบเลยครับ LINE @sosono Thailand หรือสแกน QR Code รวมไปถึงโทรเบอร์นี้ครับ 0911199444 กับโซโซโนครับ
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ